รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับรถยนต์คันใหม่ที่ต้องลุ้นว่าใครจะได้ขับกลับบ้านและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ศุกร์ที่แล้วคุณมิวและคุณบูมมีการอ่อนข้อให้ผู้ท้าชิงเล็กน้อย ปล่อยขึ้นนำไปก่อน สองต่อหนึ่ง คะแนน จะเป็นทีมนี้ที่มาล้มแชมป์หรือคุณมิวคุณบูมได้แชมป์สมัยที่สี่ไป ห้ามพลาด
และการรถไฟแห่งประเทศไทยเจอกับ เจอกับธนาคารแห่งประเทศไทยครับเอาแล้วตอนนี้ ฝั่งผู้ท้าชิงนะพี่คาวบอยตอบการรถไฟมาก่อนธนาคารแห่งประเทศไทยมั่นใจนะ
ครับผม
และมันเป็นคำตอบที่อะไร
ถูกค่ะ
รถไฟมันทำไม
ถูกค่ะ
มันเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ที่ทำไมถูกครับที่
ถูกค่ะ
ที่
ถูก
ที่มันผิดฮะ ธนาคารมาก่อนรถไฟฮะ โอ้โหเพราะนั้นตอนนี้
เก่าอะไรเก่ากว่า
อย่าถอดใจบอกแล้วว่าได้คำตอบอะไรในมืออย่าถอดใจ
โอ๊ะเล่นของ
โอ้คุณผู้ชมฮะนั่นหมายความว่าการตอบครั้งนี้จะรู้แล้วครับว่าใครขึ้นนำก่อน หน่วยงานองค์กรไหนมาก่อนเก่าแก่กว่ากันนะฮะธนาคารแห่งประเทศไทยเจอกับ เจอกับทททครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ
ทำไมเขากดเร็วจังเลยอ่ะ
อ่า
กดเร็วจังเลยอ่ะ
การเงินกับการท่องเที่ยวอะไรมาก่อน
กดเร็วจังเลย
พี่กบอย
การเงินต้องมาก่อนการท่องเที่ยวอยู่แล้วพอเราต้องมีเงินก่อนใช่
ครับไม่มีตังค์จะเที่ยวยังไง โอเคแต่ถ้าไม่เที่ยวแล้วเงินจะมายังไงเหมือนกันเหมือนงูกินหางนะแต่ว่าตอบมาแล้วว่าการธนาคาร
ครับผม แห่งประเทศไทยครับผม
มั่นใจครับบอย
มั่นใจครับ
เอาฟังมั่นใจ
ครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะแล้วมันทำไม
ถูกค่ะ
ถูกครับ
มันทำไม
ถูก
ถูกไม่ค่อยได้ยินเลยมันทำไม
ถูกค่ะ
ถูกครับมันเป็นคำตอบที่ถูกถูกต้องครับ
ถูก
เพราะฉะนั้นรอบนี้พี่คาวบอยครับน้องอ้อมฟังนำไปก่อนหนึ่งคะแนน
ครับ
เอาละตอนนี้
ทำไมแฟนคลับเขาเงียบจังเลย
เขาก็เชียร์ฝั่งเขาสิฮะโอเค
แฟนคลับผมมาไม่ได้
แฟนคลับคุณไปไหนฮะ
เมื่อกี้โดนตำรวจจับไปแล้ว
โยนไม่ทันโอเค
แต่ละองค์กรล้วนมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราทั้งนั้นนะคะ แถมยังก่อตั้งมานานนานอีกด้วยค่ะ อย่างองค์กรที่ทำให้เราเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก อย่างบขส หรือบริษัทขนส่งจำกัด ก็เริ่มมาก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โอ้โห เก้าสิบ ปีแล้วนะคะเนี่ยรองลงมากับองค์กรที่มีความสำคัญกับเราในเรื่องของเงินเงินทองทองมากๆ นั่นคือธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งถือเป็นธนาคารกลางของประเทศไทย เปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อีกหนึ่งองค์กรที่อยู่คู่กับการเดินทางของคนไทยมาอย่างช้านาน อย่างการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่เปลี่ยนสถานะจากกรมรถไฟหลวง มาเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะมาถึงองค์กรที่ทำให้เราชาวไทยมีไฟฟ้าใช้แบบไม่ต้องจุดตะเกียง นั่นคือการไฟฟ้านครหลวง ที่เกิดจากการร่วมกิจกรรมระหว่างการไฟฟ้ากรุงเทพ และกองไฟฟ้าสามเสนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ ต่อด้วยองค์กรที่มีหน้าที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสาม เพื่อทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อยากมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนั่นเองสุดท้ายกับองค์กรที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก อย่างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือองค์กรผู้ออกลอตเตอรี่ให้เราได้ลุ้นกันทุกเดือน โดยถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
พี่มิวพี่บูม
ครับ ครับ
คุณมาไกลมาก อย่าให้กุญแจสองกล่องนี้เสียเปล่านะครับคำถามข้อที่สอง มาเลยครับโบโบหกตัวเลือก และรอบนี้พี่คาวบอยกับน้องอ้อมฟางจะได้สลับหนึ่งคู่ก่อนครับ
เอาห้ากับหกครับ
จัดห้ากับหกให้ผู้ท้าชิงหน่อยครับ
เลขมงคล
ทีมแชมป์ครับพี่มิวพี่บูม
เอาหนึ่งกับห้าครับผม
หนึ่งกับห้าสลับกันครับ ไม่รู้ว่าข้อนี้นะฮะทีมแชมป์จะตีเสมอได้หรือเปล่าหรือเราจะได้แชมป์ทีมใหม่บอกไม่ได้จริงๆครับขอแนวคำถามหน่อยครับโบเป็นเรื่องขนาดของเกาะ
โอ้โห
ในประเทศไทยครับ ว่ากันเป็นตารางกิโลเมตรเลยนะครับถ้าเที่ยวเกาะคุ้นเคยหรือแบบว่าชอบเรื่องภูมิศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวจะได้เปรียบในข้อนี้คำถามมาโบโบ
ใหญ่
เกาะไหนใหญ่กว่ากันนี่คือคำถามครับ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านะครับเลือกตอบฝั่งที่ใหญ่กว่าเห็นสองภาพถึงกดปุ่มไฟนะครับตั้งใจให้ดีนะครับระหว่าง เกาะกูดจังหวัดตราด เจอกับเกาะ เกาะช้างจังหวัดตราดครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจังหวัดเดียวกัน
เอาเกาะช้างใหญ่กว่าเหรอ โอ
เกาะกู้ดเกาะช้างอยู่ข้างกันเลยผมเด็กตราดผมเด็กตราด เอาละฮะเกาะกูดเป็นคำตอบที่ทำไม
ผมชอบเกาะกูดครับสวยดี
ชอบเลือกเกาะที่ชอบที่ชอบแต่มันใหญ่กว่าไหมล่ะมันทำไม มันทำไมผิดครับมันทำไม
ถูก ถูกครับผมถูกครับ
ผิดมันผิดครับโอ้ เกาะช้างใหญ่กว่านะครับตอนนี้ผู้ท้าชิงรับโอนเป็นหนึ่งคะแนนครับหนึ่งแต้มไปกันต่อเลยนะครับ
เกาะกูดมันสวยอ่ะ
และระหว่างเกาะช้างจังหวัดตราดเจอกับเกาะ เกาะเสม็ดระยองครับโอ้โหทีนี้แชมป์ได้ตอบบ้างนะฮะเลือกเกาะช้างจังหวัดตราดใหญ่กว่าเสม็ดเกาะช้างเป็นคำตอบที่ทำไมครับ
ถูกครับผม
ถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกครับ
ที่ ที่ ถูกต้องครับ เกาะช้างจังหวัดตราดใหญ่กว่าเกาะเสม็ดระยองนะครับ
น้าลุ้นจนจะล้มแล้ว
โอ้โหเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะทั้งคู่มีคนละหนึ่งแต้มนะครับและไปกันต่อนะครับระหว่างเกาะเสม็ดจังหวัดระยองเจอกับเกาะ เกาะเต่าสุราษฎร์ธานีครับ เอาละ และเกาะเต่าเป็นคำตอบที่ทำไมครับพี่กระบอย
ถูก
น้องฟัง
ถูก ถูกมั้ง
มันเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก
ที่
ถูก
มันทำไม มัน ถูกต้องครับโอ้เกาะเต่าใหญ่กว่าเกาะเสม็ดฮะ ตอนนี้นะฮะพี่มิวพี่บูม
ครับ
ตั้งใจดีๆ ตอนนี้เขามีสองแต้มถ้าเขาได้อีกแต้มเดียวเขาเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีกุญแจนี่โยนทิ้งเลยนะฮะ และระหว่างเกาะเต่าเจอกับเกาะ เกาะเกาะตะรุเตาสตูลครับเอาละตอนนี้พี่กระบอยน้องอ้อมฟังเลือกเกาะเต่าสุราษฎร์ธานีใหญ่กว่าเกาะตะรุเตา
แพ้แน่เลย
ไม่
มั่นใจนะ
น้องก็ถามว่าพี่คาวบอยรู้ได้ไง
เออ
บอกกูว่าเดาเอา
เดาเหมือนกัน
กดเร็วมาก
และเกาะเต่าเป็นคำตอบที่ทำไมครับพี่คาวบอย
ถูกครับ
อ้อมฟังไปทำไมฮะ
ถูกครับ
มัน
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก
ที่
ถูก
ที่
ถูก
ที่มันผิดฮะ มันผิดฮะ
รู้เตา
เกาะตะลุเตา ใหญ่กว่าเกาะเต่าฮะ
เป็นลม
ฟังนะฮะพี่คาวบอยน้องออมฟังถ้าคุณได้แต้มนี้คุณชนะเลย
ครับ ครับ
ถ้าคุณได้แต้มนี้ต่อลมหายใจไปรุ่นข้อที่สามแล้วคุณแพ้ไม่ได้เพราะกุญแจสองกล่องนี้จะไล่ฆ่าทันที
ครับผม
มันอาจจะมีกุญแจที่ถูกต้องอยู่นี่คือการตอบครั้งสุดท้ายทั้งสองคนต้องการแต้มจากการตอบครั้งนี้ครับ เกาะตะลุเตาจังหวัดสตูลเจอกับเกาะ เกาะพังงานครับเอาแล้วเอาแล้วเจอกับเกาะพังงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
มั่วนะกดมั่วนะ ไม่รู้อ่ะ
พี่มิวพี่บูมมั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเลยนะฮะตอบถูกนะครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งตอบผิดโอนตำแหน่งแชมป์ให้กับพี่คาวบอยกับน้องอ้อมฟางทันทีเกาะตะรุเตามันทำไมพี่มิว
ใหญ่กว่าครับ
พี่
มันใหญ่
ถูกครับผม
บูมมันทำไม
กว่าครับ
มัน
ใหญ่กว่าครับ
มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ครับ
มันยังไง
ถูกครับ
มัน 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 มัน
ผิด
ถูกต้อง
ก็เป็นลม
โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะอย่าทำอย่างนี้กับผม คุณช่วยชนะกันขาดขาดเลยได้ไหมเดี๋ยวข้อสุดท้ายคุณก็จะมาหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองเท่าแล้วก็จะต้องมาลุ้นอย่างนี้อีกโอ้โหตาย
อากาศร้อนๆอย่างนี้ไปเที่ยวเกาะกันดีไหมคะคุณผู้ชม เชื่อว่าแต่ละแห่งที่มาเป็นตัวเลือกของเรานั้น เราต่างก็คุ้นเคยกันดี บางแห่งก็เคยได้ยินชื่อ บางแห่งก็เคยไปเยือน แต่มันใหญ่แค่ไหนจำกันได้ไหมคะ เริ่มกันด้วยเกาะที่ใหญ่สมชื่ออย่างเกาะช้าง แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่สร้างชื่อให้จังหวัดตราด ด้วยขนาดพื้นที่ สองร้อยสิบสอง ตารางกิโลเมตร นับเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศไทย รองจากเกาะภูเก็ตและเกาะสมุยค่ะ รองลงมาเป็นเกาะตารุเตาที่จังหวัดสตูล เป็นอุทยานแห่งชาติในทะเลอันดามัน บริเวณช่องแคบมะละกา มหาสมุทรอินเดีย มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร โดยคำว่าตารุเตา เป็นคำที่เพี้ยนมาจากคำว่าตะโลเตรา ในภาษามาลายูแปลว่ามีอ่าวมากค่ะ ต่อกันด้วยเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อเกาะแห่งปาร์ตี้ เพราะว่าเป็นสถานที่จัดงานฟูลมูนชื่อดังของโลกมากมาย ต้องลงเรือนานนับชั่วโมงเพื่อมาสัมผัสกับความหฤหรรษ์บนเกาะแห่งนี้ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร ถัดมาเป็นเกาะกูดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองของเกาะในจังหวัดตราด รองจากเกาะช้าง มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางกิโลเมตร มีหาดทรายและน้ำทะเลสีใสมรกต จนได้รับการขนานนามว่าอันดามันแห่งทะเลตะวันออกค่ะ อีกหนึ่งเกาะที่มีชื่อเสียงไม่แพ้ที่อื่นคือเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่ประมาณ สิบเก้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งในอดีตบริเวณชายฝั่งจะมีเต่าที่มาหาแหล่งวางไข่เป็นจำนวนมาก เพราะว่าเงียบสงบ และไม่มีใครมาอยู่อาศัย จึงได้ชื่อว่าเกาะเต่านั่นเอง สุดท้ายกับเกาะยอดฮิตของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างเกาะเสม็ดแห่งจังหวัดระยองที่มีเนื้อที่ประมาณ ห้า ตารางกิโลเมตรกว่าๆ โดยหลายคนเชื่อว่าเป็นเกาะแก้วพิสดารในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี อาจด้วยเพราะมีหาดทรายขาวละเอียดอยู่ทั่วไป และมีต้นเสม็ดขาวและเสม็ดแดงขึ้นอยู่มาก จึงเป็นที่มาของชื่อเกาะเสม็ดค่ะ
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับทั้งคู่ต้องการคะแนนข้อสุดท้ายเพื่อเป็นแชมป์ทีมใหม่หรือเพื่อเป็นแชมป์สี่สมัยตัดสินข้อนี้ครับคำถามข้อที่สาม หกตัวเลือกมาเลยโบโบ และแชมป์จะกลับมาสลับตัวเลือกก่อนหนึ่งคู่ครับ
เอาสี่กับหกครับ
สี่กับหกจัดไปให้ทีมแชมป์ พี่คาวบอยน้องออมฟางครับ
หกกับสี่ครับผม
หกกับสี่เอาแล้วนี่ โอ้โหท้ารบอย่างนี้ก็เรียกว่าเปิดเกมบวกเลยแทงสวน
เปิดหน้าแล้ว ครับผม
เอาแล้วครับข้อสุดท้ายตัดสินแล้วครับ ขอแนวคำถามหน่อยโบโบ เมื่อกี้ไปเรื่องเกาะทีนี้ขึ้นจากเกาะเข้าป่ากันบ้าง
โอ้โห
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อุทยาน
พื้นที่ป่าในประเทศไทย
ไม่รู้สักป่าเลย
โอเคเอาละครับขอคำถามครับ
ดวงอาศัยดวง ใจดวงกับเดา
จังหวัดไหนมีพื้นที่ป่ามากกว่ากัน ตอบจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากกว่านะครับ
เดาอีกแล้ว
เริ่มต้นจาก ราชบุรีนะครับเจอกับจังหวัด สระบุรีครับเอาละตอนนี้ตอบมาแล้วว่าราชบุรีนะครับมาแล้วฮะราชบุรีมันทำไมเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
ถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิดครับ ผิดครับ
มันเป็น
ผิด
ผิดครับ
คำตอบที่
ผิด
ที่
ผิดครับ
ถูก
ผิดครับ
ถูกต้องครับ มาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอเคทีมแชมป์นำมาก่อนหนึ่งแต้มนะฮะไปต่อเลยนะครับและจังหวัดสระบุรีเจอครับ ปราจีนบุรีครับโอ้โหทีนี้พี่คาวบอยน้องอ้อมฟางตอบมาปราจีนบุรีมั่นใจนะฮะ
มั่นใจครับ
และปราจีนบุรีเป็นคำตอบที่
ผิดครับผม
ถูกครับ
ที่
ถูก
ผิดครับ
ถูกครับ
ที่อะไรครับ
ถูกค่ะ
ถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ที่
ถูก
ถูกต้องครับโอ้โหคนละหมัดครับคนละหมัดตั้งใจให้ดีนะครับตอนนี้ทั้งคู่นะฮะสูสีไม่ว่าจะเป็นฝีมือและดวงนะฮะจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากกว่ากันปราจีนบุรีเจอกับ ลพบุรีครับโอ้โหทีนี้นะฮะทีมแชมป์ตอบลพบุรีครับ
เอาแล้วมีลุ้นมีลุ้น
โอเคบูมกับมิวมั่นใจนะฮะ
มีลุ้น
ลิงเยอะฮะลพบุรี
มีลุ้น
แต่มันใช่ไหมพี่มิวพี่บูม
ผิดครับ
มั่นใจไหมฮะ
ยังไงก็ผิด
ใช่ครับ
มั่นใจนะฮะ
ผิด
โอมนะโมเหนียวหนึบ
แล้วมัน ไปกระตอบที่ทำไม
ถูกครับผมถูก
ถูกครับ ถูกถู
มัน มัน
ก
มันผิดฮะโอ้ย
ลิง
ตอน
ไอ้เล่ง
พี่คาวบอยกับน้องอ้อมฟางขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งและคุณต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อเป็นแชมป์ในขณะที่พี่มิวพี่บูม คุณต้องต้านให้ได้นะฮะไปกันต่อนะฮะจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากกว่ากันนะฮะลพบุรีเจอครับ เจอกับจันทบุรีฮะโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ พี่มิวพี่บูมตอบจันทบุรีครับทีนี้นะฮะฟังนะฮะ ถ้าผิดโอนแต้มให้กับพี่คาวบอยกับน้องอ้อมฟังจบทันทีแต่ถ้าเกิดถูกนะฮะสองต่อสองแล้วลุ้นการตอบครั้งสุดท้ายนะครับ และจันทบุรีเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มันทำไมครับพี่บูม
ถูกครับ
พี่มิว
ถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่
ถูกครับ ถูก
ที่
ถูกครับ
ที่
ถูก
ที่
ถูก
ที่
ถูกครับ
ถูกต้องครับ โอ้โห
ผมปวดหัว ผมปวดหัว
อ๋อไม่ไหวแล้ว
ผมบอกแล้ว ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ผมเหนื่อยนะเว้ย เนี่ย ไม่คุณไม่ช่วยสามศูนย์ไปเลยผมเสียงแหบแล้วนะเว้ย
สลับสลับคนได้ไหมเอาเอาฟางอยู่ฝั่งนู้น
บ้าบอที่สุด ผมแก่แล้วนะคุณ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมครับ นี่คือการตอบครั้งสุดท้ายนะครับจังหวัดไหนมีป่ามากกว่ากันครับจันทบุรีเจอครับ เจอครับเพชรบุรีครับ
โอ้กดอะไรไม่รู้กดไม่
เอาแล้วเอาหูเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเพชรบุรี
ไม่ชอบครับพี่มิวพี่บูมไม่ชอบคำตอบ
หมายถึงเราอะเราอะเรา
แก่งกระจาน
โอ้โหเอาละทีนี้
เราวิ่งแล้วนะ
แก่งกระจานไงก็น่าจะใหญ่กว่าเขาคิชกูฏนะ
เพชรบุรี เอาละสิ เอาละสิ เรียกว่าพื้นที่ป่าพอๆกัน
เออแก่งกระจานใหญ่กว่าป่ะ
ตอบถูกคุณเป็นแชมป์สี่สมัยครับ
ครับผม
ตอบผิดพี่คาวบอยน้องฟางเป็นแชมป์ที่ใหม่ทันทีและจันทบุรีเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ถูกครับ
ผิดครับ
ที่ทำไมครับ
ถูกครับ
ที่
ถูก
ผิดผิดผิด
ที่
ครับถูกครับถูก
ที่
ผิด
ครับ
ที่
ถูกครับ
ผิด
ที่
ถูก
ที่
ถูกครับ
ผิดครับผม มันผิด โอ้โหเพราะฉะนั้นพี่คาวบอยน้องอ้อมฟางเป็นแชมป์ทีมใหม่ครับ และแน่นอนครับไมเดียมอบชุดเครื่องครัวมูลค่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทครับ โอ้
เราทุกคนต่างตระหนักนะคะว่าป่าไม้มีความสำคัญกับทุกชีวิต ปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ และทุกจังหวัดก็พยายามรณรงค์ในเรื่องของการรักษาป่าอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้บ้านเรายังมีพื้นที่สีเขียวให้เราได้ชื่นชมค่ะจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดในตัวเลือกทั้งหมด คือจังหวัดเพชรบุรี ที่เราเห็นว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่มาก กับเนื้อที่ที่เป็นพื้นป่ามากกว่า สองล้านสองแสนไร่ กว่า ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ อันดับที่สองกับจังหวัดจันทบุรี ที่มีพื้นที่ป่าประมาณ หนึ่งล้านสามแสนไร่ คิดเป็นหนึ่งในสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพื้นที่ป่าไม้ทางภาคตะวันออก โดยมีพื้นที่ป่าไม้ที่ขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติสามแห่ง คืออุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏ อุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น และอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วค่ะ ตามมาด้วยจังหวัดติดชายแดนตะวันตกอย่างจังหวัดราชบุรี ที่มีสภาพเป็นเทือกเขาสูง อุดมไปด้วยป่าดงดิบเขา ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และป่าไผ่ มีพื้นที่ป่ากว่า หนึ่งล้านไร่ หรือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จังหวัดค่ะ ถัดมากับจังหวัดปราจีนบุรี ที่มีอุทยานแห่งชาติอยู่ในเขตมรดกโลกถึงสามแห่ง มีเนื้อที่ป่าอยู่ประมาณ เก้าแสนไร่ค่ะต่อด้วยจังหวัดลพบุรีที่ปกคลุมไปด้วยป่าไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างสมบูรณ์ เป็นป่าดิบแล้งพื้นใหญ่บริเวณลุ่มน้ำป่าสัก ป่าเบญจพรรณ และป่าแดง หรือป่าเต็งรัง ในเขตเชิงเขา มีเนื้อที่ป่าอยู่ที่ หกแสนไร่ค่ะ ปิดท้ายด้วยจังหวัดสระบุรีที่มีป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบแล้ง และป่าเบญจพรรณ ไม้ที่สำคัญมีทั้ง ไม้ยาง ไม้ตะเคียน ไม้มะค่า ไม้เต็ง และไม้ประดู่ ประกอบด้วยป่าสงวนอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานรวมสิบป่า มีพื้นที่มากกว่า ห้าแสนสองหมื่น ไร่อือหือ เห็นอย่างนี้แล้วชื่นใจ ชื่นใจ ยังไงก็ขอให้ตัวเลขเหล่านี้เพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะคะ
เอาละทีนี้ก่อนที่พี่มิวกับพี่บูมนะครับจะส่งมอบตำแหน่งแชมป์ให้กับพี่คาวบอยและน้องอ้อมฟางนะครับเราจะมาดูซิว่ากุญแจสองดอกนี้เป็นกุญแจที่ใช่หรือเปล่า และกุญแจที่ใช่อยู่ไหนกันแน่นะฮะเคลียร์กันให้ชัดๆเลยนะฮะเชิญที่มิตซูบิชิแอททราเลยครับ
ครับ
อย่าใช่เลย
โอเค
ครับผม
คุณมีในมืออยู่สองดอกนะฮะ
ครับ
เริ่มจากดอกแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคือดอกก่อนหรือดอกหลังนะผมหยิบดอกบนมา ดอกบนก็คือดอกล่าสุด หรือคุณอยากจะดูดอกไหนฮะ
อันนี้ก่อนเลย
อัน
อ่ะ
ครับผม
นี้เลยฮะ
เอาดอกก่อนมาก่อนดอกอ่ะตามลำดับโอเค เอาดอกก่อนหน้านี้นะครับ วางไว้ข้างตัวครับ เท้าอยู่ในตำแหน่งเหยียบเบรกครับเท้าขวานะครับมือรอที่ปุ่มสตาร์ทครับ
ครับ ครับผม
แล้วผมจะนับถึงสามนะครับหนึ่ง
อย่าใช่
สองสตาร์ทครับ ไม่ใช่ครับโอเค มันเป็นความรู้สึกประหลาดเหมือนกันปกติเราต้องลุ้นให้ใช่แต่คราวนี้ลุ้นให้อย่าใช่ โอเคบ้าบอที่สุดอ่ะดอกสุดท้ายครับ
อ่า
ซึ่งถ้าไม่ใช่เราจะมาตามหาจนกว่าจะเจอครับและนี่คือดอกสุดท้ายของคุณนะครับมา
ครับผม
เท้าเหยียบเบรกนะครับ
ครับ
เตรียมนะครับผมนับถึงสามนะครับ หนึ่ง สองสตาร์ทครับ คุณเลือกกุญแจถูก คุณเลือกถูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วฮะ โอ้โห นั่นหมายความว่าการตอบเมื่อกี้นี่คือวินาทีชี้เป็นชี้ตายเลย พี่มิว พี่บูมคุณเลือกกุญแจถูกตั้งนานแล้ว
โอ้ย
คุณรู้สึกยังไงพี่มิว
โอ้ยเสียดายมากเลยอ่ะ
ออกมาออกมาคุยกันออกมาโอ้โหตาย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 โอ้โห ความรู้สึกตอนนี้มันยังไงอะ
ผมจะกลับไปทำบุญ
<laughs> ถ้าคุณรู้สักนิดว่าการตอบแต่ละครั้งสำคัญและมีความหมายผมเชื่อว่าโอ้โหอารมณ์ในการเล่นเกมมันจะเปลี่ยนจากนี้แน่นอนแต่อย่างน้อยๆคุณเลือกกุญแจถูกแล้วก็คุณก็มาไกลมาก
ครับ ครับ
อ่ะมาถึงตรงนี้คุณอยากจะบอกอะไรผู้ท้าชิงที่กลายเป็นแชมป์ทีมใหม่แล้วไหมฮะ ประสบการณ์ของพวกคุณอยากจะมอบอะไรให้กับเขาไหมฮะ
รีบๆใช้กุญแจนะครับ
เป็นไปได้คือสตาร์ทเลย
เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้
โอ้โห
อย่าเป็นแบบผมนะ
ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นหนึ่งในทีมผู้แข่งขันที่แหมฟอร์มการเล่นน่าประทับใจเหลือเกินแล้วก็เกิดทุกอารมณ์ในการแข่งขันที่มีคุณสองคนอยู่เลยฮะ
ครับ
พี่มิวและพี่บูมครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยครับ
ับขอบคุณครับ โอ้โหอ่ะมาคืนกุญแจนะครับ เฮ้ยเชิญครับ คาวบอย
ครับผม
ออมฟาง คุณดับฝันพี่มิวกับพี่บูมเลยคุณดับฝันเขาเลยนะเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือนบาปไงไม่รู้เนี่ย
อ่ะมาเชิญเชิญฮะเชิญฮะมามานี่คือโพเดียมแชมป์ฮะ
ดับความฝัน ครับ
ซึ่งข้อสุดท้ายเมื่อกี้ข้อผืนป่า แค่เขาได้คะแนนเขาจะได้รถคันใหม่ทันทีฮะ
ค่ะ
โอ้โหคุณรู้สึกยังไงครับบอยนี่เรียกว่าปล้นแชมป์มาเลย
รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนทำบาปไงไม่รู้
<laughs>
อีหัวคนละครึ่งก็ดี
โอ้เอาฟังเป็นไง
ดีใจ
อ่ะถือว่าล้มยักษ์เลยนะฮะเพราะนั้นเอาล่ะ เวรกรรมจะตามสนองนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆทีมใหม่ๆเข้ามาโค่นแชมป์
ไม่เป็นไรผมเลี้ยงแพะไว้เยอะครับ
โอเคเพราะนั้นคุณพร้อมนะฮะ
แพะรับบาป <laughs> พร้อมครับ
ออมฟังคุณพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ครับ
มาเลยครับผู้แข่งขันทีมต่อไปเชิญเลยครับ
GOBANANAS.